เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการดูแลสุขภาพกันนะครับวันนี้เราเรียนรู้เรื่องสุขภาพเพื่อที่เราจะได้ป้องกันระมัดระวังและรักษาได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับในเรื่องสุขภาพวันนี้ผมได้นำข้อมูลทางด้านการแพทย์ในเรื่องของโรคงูสวัดมาพูดคุยกันนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้กับเราในเรื่องของการดูแลสุขภาพก็สามารถกดติดตามได้ทางช่องนี้นะครับช่องสนุกเรียนรู้ครับสำหรับในเรื่องของโรคงูสวัดนั้นนะครับก็จะมีคำถามยอดฮิตอยู่เป็นประจำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยเขาว่ายังไงกันนะครับครับสำหรับคำถามยอดฮิตในเรื่องของโรคงูสวัดอันแรกเลยนะครับก็มักจะถามกันว่างูสวัดพันรอบเอวเนี่ยมันจะตายไหมจะตายจริงไหมนะครับถ้าขึ้นมารอบเอวเราเนี่ยนะครับคำตอบทางการแพทย์ก็คือไม่จริงนะครับเพราะว่าโรคงูสวัดเนี่ยมักจะเป็นเพียงซีกใดซีกหนึ่งของร่างกายเรานะครับแต่ในผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำ โรคก็อาจจะลุกลามมากกว่าปกติและเสี่ยงต่อการเสียชีวิตโดยเฉพาะถ้ามีการติดเชื้อซ้ำซ้อนเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจะขึ้นรอบเอวเราเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับที่จะทำให้เราเสียชีวิตนะครับคำถามต่อมานะครับก็คือว่าถ้าเราเคยเป็นงูสวัดแล้วเนี่ยจะไม่เป็นอีกใช่ไหม คำตอบก็คือไม่จริงนะครับถึงแม้ว่างูสวัดนั้นมักจะไม่เป็นซ้ำอีกแต่หากร่างกายของเราอ่อนแอโดยเฉพาะในผู้ป่วยที่มีภูมิต้านทานต่ำนะครับก็มีโอกาสเป็นซ้ำได้นะครับคำถามต่อมาถ้าเคยฉีดวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสแล้วเนี่ยจะฉีดวัคซีนงูสวัดได้หรือไม่ ตรงนี้สามารถฉีดได้นะครับถึงแม้ว่าโรคงูสวัดและอีสุกอีใสจะเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดเดียวกันแต่วัคซีนงูสวัดจะมีความเข้มข้นกว่าวัคซีนอีสุกอีใสถึง14เท่านะครับดังนั้นถึงแม้วัคซีนทั้ง2ชนิดเนี่ยนะครับจะป้องกันเชื้อไวรัสเดียวกันแต่ก็ไม่สามารถทดแทนกันได้นั่นเองเพราะว่าวัคซีนของงูสวัดนั้นมีความเข้มข้นกว่าวัคซีนอีสุกอีใสถึง14เท่านะครับครับสำหรับตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพกับเราในคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ